โอเค หมดเกมจะ cast แล้วตอนนี้ MTA มีปัญหานิดหน่อยนะฮะ cast ไม่ได้ไม่นานเกมเสือกค้างเริ่มไม่ได้เจ๊ง มา Need for Speed Most Wanted โอเคมา cast กันเลย มา หมดเกมจะ cast เลย หมดเกม cast หมดเกม cast นะตอนนี้เกมตัน ไม่มีเกมจะโหลดมาเล่นเลย มา Lamborghini ก็จะพามาทัวร์นี่หน่อย เดี๋ยวกดอะไรวะ อ๋อ เฮ้ย Easy Driver อ๋อ โอเค Most Wanted New ค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปนึง ยังไม่พร้อม ไปแข่งก่อนนะ ก็มาทัวร์เฉยๆอะ มาทัวร์เล่นๆ สบายสบายโอเค เฮ้ย เดี๋ยว ลืมกดผิด นี่ สตาร์ทเล็กเลย จะรอช้าทำไม อยู่ด้วย Lamborghini เนี่ยแหละฮะ ไม่เอารถคันอื่น เอา Lamborghini ยังไง รถไฟมาแล้ว รถไฟมาหาแล้วเธอ โอ้คลื่นสัตว์แหลกเอา เย้รถเรา skip ไปนะ จอย ผมใช้จอยเล่นนะ ตอนนี้ก็คือจอยของผมนี้สะ ก็ผมเป็นคนตั้งค่าด้วยตัวเองฮะ คือ อุ้ย ไม่ได้เล่นมานาน ชนเต็มๆแม่ไม่ได้เล่นมานานเลยนะ ไม่อ่อยกูเลยแม่งไม่อ่อยกูเลย กูไม่ได้เล่นมานาน ไม่เคยได้เล่นสักทีนะเนี่ย เล่นจอยด้วย ไม่ได้เล่นจอยมานานละ อย่าเพิ่งทิ้งกู อย่าเพิ่งทิ้งกู เอ้ย เฮ้ย สัตว์แม่งคุมยากที่ไหน มันค่อยเลี้ยวไม่ได้นะฮะ แบบ คือถ้าหันไปนิดเดียวมันเลี้ยวแบบกระทัน เลี้ยวทันทีไปเลยอะ ไปชนท้ายมันนะให้มันเสียหลัก เฮ้ย ตรงนี้ต้อง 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 คุมเขาเลยไว้เอื้อ ฟัก จนได้เลยสัส ไม่ยอม ไม่ยอม
Dispatch, 1044.
แหมตำรวจไล่ตามพวกมึงแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไร โอ้ย สัตว์ โอ้โห เต็ม อุ้ย ต้นไม้แม่งเกือบ ต้นไม้
This guy's gone red.
ต้นไม้ ต้นไม้แห่งชีวิต
Watch for traffic. We don't want the rangers tangled up in it.
โอ้ย ข้างหน้าเอาไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เกือบ ขับเบาหน่อยอะ ไม่ได้เล่นมานาน เอ้ย ตั้งไง ไปก่อนแล้วเว้ย เอ้ย speed เต็มที่เลย speed นี่แม่งเต็มที่ โอเค วนมารอบนึงแล้ว อุ้ยอุ้ยจะแซงเฮ้ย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 เกือบไปโอ้โหชน เกือบไปละ เกือบ crash แล้วเกือบ cutscene crash แม่งเสียหลักมาก เอ้ย อีกนี่ไม่รู้เรื่องเหรอมันไม่รู้เรื่องเหรอมันขับเร็วเหรอไอสัตว์มาได้เดี๋ยวกูจัดให้ เอ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวผิด fuck โหต้องด่าเหรอมึงต้องด่าเหรอโหเอ้ยมึงส่งปัญหามาให้กูเลยไอ้สัตว์ โอ้ไม่ก็มันขับมั่วแล้วกูสติแตกแล้วตอนนี้ไม่ได้มานานเอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ โอเค เดี๋ยว ให้กดอะไรวะ เริ่มใหม่ ขอเริ่มใหม่นะฮะ รู้สึกไม่ไหวจริงคือเกมนี้เป็นเกมที่ผมกด restart บ่อยมาก บ่อยเหี้ยอะไรวะ lightweight classic อะไรวะน้ำหนักเบาลงเหรอ เร็วๆเอออย่างนั้นสิ ไป speed เต็มที่ครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดในตัดความเร็วอะไร จัดให้เละอุ้ยอุ้ยเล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 ย เอ้ยนอนเต็มเออ take สลัม takedown yes เอาให้เร็วเอาให้เร็วเอาให้เร็ว โอเคเพื่อความปลอดภัยนะอยู่ในเลนอยู่ในเลนอยู่ในเลนปกติไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยโอ้ไอ้ยี่นี่แม่งชนท้าย ชนท้ายมึงชนท้ายออกมาได้กูจะให้ เฮ้ยเอ้ยนี่กูชนข้างก็ได้ <laughs> ชนท้ายจะเสียหลักมากกว่าชนข้างนะชนข้างนี่ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าชนหลังนี้เสียหลักหนักเลยอะ เฮ้ยตรงนี้ต้องลดความเร็ว เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่พลาดตรงนี้ไม่พลาดเย้ตรงนี้ไม่พลาดเว้ย จำได้
Trying to intercept the other. Over.
ผมเป็นตำรวจไล่ล่าเราแล้ว แข่งรถกัน เฮ้ยชนหลังไม่ได้ เมื่อกี้ชนแบบว่าวไปหน่อยอะ เฮ้ยอีนี่ชนข้างมันชนข้างเลยสัส ชนข้างชนข้างกูดีหลบไอสัตว์โง่เองเฮ้ยเหี้ย ไอ้สัส มาเฮ้ยนี่ชน ข้างหน้าเป็นโค้งอะข้างหน้าโค้งศอกโค้งศอก นี่ช่วยใช้ในตันในการ คุมทิศทางอะ เออเฮียเฮียขับเบ้าไอ้สัส เมื่อกี้ไม่โง่ชิบหายกู เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เทนนิสตัดหนึ่งเอ้ยโอ้ยเกือบไปเกือบไปโอ้โห
Back. I want
ที่สี่เลย เดี๋ยวเพิ่งฮะชีวิตไม่สิ้นต้องเล่นต่อไป กูขับลงยากแล้วเสียความเร็วหมดเลย
We have anyone on the lead?
โอเคชีวิตจะไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไปฮะเอ้ยไอ้เหี้ยกูสิ้นละ เฮ้ยว้าวฟักแดด เล่นเจาะเล่นไม่เล่นนาน คุมยากด้วยฮะไม่ค่อยสัมผัสจอยสัมผัสแต่ในคอม นี่ไม่ใช่นี่ผมภาพไม่ได้ภาพไม่สวยมากฮะค่าภาพไม่สวยมากอย่างกระตุกเลย
50 in at 1044.
โอ้ย กูบ้าตายไอ้สัตว์เฮ้ยรถอะไรวะเย็ดเข้โคตรสวยอะ หรือโอ้ทุยไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยแต่เด้งดีเว้ย แต่โช้คหน้าน่าจะเด้งดี ทำไมหน้าตาทำมาเหมือนลุยที่ขรุขระเลย โอเค สงสัยทำมา ป้องกันทำมาลุยเฮ้ยอีกยี่นี่ ใครวะอ๋อสลามเทคดาวเฉยเลย ชนหลังชนด้านหลังให้มาเสียเปรียบไม่ชนด้านหลังให้มาเสียหลักชนด้านหลังให้มาเสียหลักไม่ใช่ชนด้านหลังให้มาเสียเปรียบ อันเดียวกันนั่นแหละโอ้ยเกลียดพูดละ ไปกันต่อไปกันต่อขับดีๆตั้งสติไว้ก่อนเอ้ย ไอ้นี่ใครได้อะไรวะเนี่ย โอ้โคตรเร็วเลยพวกนี้ นี่ชนให้แรง เอ้ย มันเร็วที่มาตอนนี้
1044 over.
เร็วมากฮะตอนนี้ ต้องคุมความเร็วดีๆไว้ต้องตั้งสติ เฮ้ยโอ้ชนเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะจ๊ะเอ้ย
Guys are good.
ตั้งสติตั้งสติไว้ สมาธิสติมาปัญญาเกิดเกมนี้
Property. Okay, he's heading back on the road.
เกมด้านหลังมาก็เต็มเลย
Got description
อุ้ยโอ้โหโอ้โหมันเล่นอย่างนี้เหรอมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอทางตรงกู speed เต็ม
Dispatch, they're racing. They have to be
เฮ้ยโอ้ดิฟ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  โอ้ยเอ้ยในตักคุมในตักคุมไว้ฮะ เฮ้ยในตักคุมไว้ในตักคุมไว้ คุมได้ไม่มากเท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้นี่แม่งเล่นไอ้นี่แม่งเล่นเหมือนกูเลย ไอ้นี่แม่งเล่นไอ้นี่แม่งเล่นเกียน โอ้โหรีบเลยกูรีบเลย รีบเลยรีบชนเลยเอ้ยไม่ชน ชนแหลกเลย มาประสบการณ์ครั้งแรกฮะ ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกแต่ไม่ได้เล่นนานอุ้ยไอ้นี่กูลืมไปมันอยู่ข้างหลังกูนี่ชนแหลกซะ เสียหลักเสียหลักเร็วความเร็วไป เฮ้ยกู ตรงนี้ไม่ ลืมตลอดเลยเอา เละเลยหามึงเอ้ย ที่สามอุ้ย อุ้ยชนกันแหลกกูชนซ้ำ <laughs> มึงชนมึงล้มแล้วกูชนซ้ำแกแค้นโอ้โหโอ้โหแหลกกระจายถนนแหลกกระจายดิฟนี่ ในโตในโต ใช้ในโตช่วย
Dispatch, rate this collision a crash.
เฮ้ยโอ้ โหแม่งเดือดฟ้าเลย เอ้ย
Joining the road.
เฮ้ย ตำรวจมันพูดนะไม่ใช่เราพูดแต่ตำรวจพูด
Watch for them breaking away.
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
Roadblock has been established.
เฮ้ยโอ้โหเข้าไปโอ้โหโอ้โหชนเต็มเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เฉียดเมื่อกี้เฉียดเมื่อกี้เฉียดเสา ถ้าเข้าขวากว่านี้แม่ง น็อกดาวน์เลยเนี่ย
Copy that. Be advised backup is last known.
เฮ้ย finish finish กูต้องเข้าให้ได้กูต้องเข้าให้ได้ speed เต็มกำลัง เย้กูได้เข้าแล้วเว้ยวู้ฮู้ เย้ได้อะไรวะ truck tire อะไรไปเลยโอเคนะฮะ yes sir นี่ตำรวจมันยังไม่เลิกตามหรอวะไอ้นี่ใครครับไอ้นี่ใครครับมดว่าเตะเนาะมดว่าเตะเนาะกูเก็บไปเมื่อกี้เอ้ย เลียดเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ไม่จบวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย โดนจนได้ ไปขึ้นนั่นนี่บนนี้กันนะ
Vehicle is now emitting smoke.
เฮ้ยแม่งเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนจับ
Dispatch has lost the detained
โอ้มันนานมันก็เต็มเลย
Got him.
ไปอู้
Got air.
เอ้ย
Made high-speed jump. We need backup ahead of he's gone. Over.
ไงอ่ะไม่มี skill พอดิ
Lost contact
เอ้ยเย่เย่เย่
requires
โอเคออกจากเขตศัตรูละ นะ
Any unit in the pursuit perimeter.
เย่อุ้ย
Vehicle. Call in all vehicles.
เย่เลเวลเดียวเลเวลเดียวเอาให้ได้เอาให้ได้ เฮ้ยเอื้อโดนจนได้ ฝาก เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้าตำรวจอยู่ข้างหน้า ไอ้สัตว์เอ้ย คุยคุย
10-4, I've got
ไอ้เร็วเร่งเครื่องเต็มกำลัง speed เต็มที่เอาในตั้นหมดชิบหาย
Dispatch, I just
ได้อยู่เว้ยได้อยู่ยังได้ยังได้
Give me a perimeter.
เออ ความแรงอีกแล้ว ซิ่งแรงแหกโค้งจริงๆอะ
Suspect just crashed.
โอ้ตำรวจมันตามมาข้างหลัง
Units in code 3 pursuit. Vehicle has
ว้าย กว่าจะหมดได้ เออ หมดแล้วแม่งก็โดนชน ไอ้สัส เดี๋ยวไปร้านซ่อมกันนะฮะให้รถมัน สวย โอเคมาเดี๋ยวตอนนี้ ใส่ของก่อน อะไรวะกดอะไรวะ เอาเฮ้ย Easy Driver อ๋อต้องกดเข้าขวาก่อนเนาะ อันนี้ก็โหลดแบบธรรมดาเลยฮะไม่ได้โหลดไม่ได้ซื้อจาก Origin หรือโหลดจาก Origin อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ซื้อของมาเฮ้ยมีของใหม่เย้ ของใหม่ย่อมดีกว่านะฮะ อย่า ในโตนี่ สิ่งที่กูต้องการ ยังอ๋อยังไม่มีเหรอ นี่ใส่ซะ สต็อก นี่ใส่อันใหม่ หมดแล้วเนาะ โอเคอ้าว unlock Most Wanted ตัวใหม่เดี๋ยว เราจะไปล่า Most Wanted กันนะโอเค นี่ก็เล่นชั่วคราวนะฮะ โอเคครับแล้วก็เจอเฮ้ยเย็ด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 เอาแจ็คพอตฟาว กูเพิ่งเจอเนี่ย ดูเลยวะโอเคสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับเนี่ยเจอกันในล่า Most Wanted โอเค